ครับสบายดีพี่น้องสบายดีมัตสุกูทุกคนเนาะสมองสมบอนิหลพ่อตอนคำคำพี่น้องอ้อมห้อยพี่น้องบระเทศไทยเบื้องตอนอ้อมอ้อมห้อยใส่ต้นเผือกพี่น้องใช่ก็บพราะอยากแจ้งกันเลยมันนั่นใดของมันพี่น้องโตน้องของป่ามันบริจาคทัวถึงกันเลยไม่เขาจะฟองเองของวานเขาก็มีมังกรพี่น้อง แกงก่อนอ่นารนนจานเดียวพี่น้องอาหารจานเดียวพี่น้องเอ้กินซองคนกินแบบพอเพียงหรือยัะพอเพียงธรรมชาติธรรมชาติรราเลยพี่น้องยังนล้กันพี่น้องหกกับซีกุ้ัวหกกับซีกุ้งหกเลยพี่น้องว่ากันหนักกำลังซีกุ้งคั่วไปเถอะยังหกกับคั่วหกหกพี่น้องยังมันมียังหรือคัวนี่เกือบหกอยู่มัมีแนบใส่ตอนนี้ตัวเย็นกันท่านมีหรอท่านนี่พี่น้องกินกับยังวัน กินอมอยนี่ดอกอมหอยอ้าวเขาบ่มีกินอะไร้บนเป่นกินนี่ดอกโอ้ตาล้นเนาะีินดอกมันมันมันจ่อเนาะอันนี้ตานี่น้ำล่เอาเนยไปกินก่น้เด็กกินนะแฟนก็ไมไแม่ปากินเป็นเหรออมาปาอ่าาจะา วานีพีน้อง้าวแรกพี่น้องหอมหอยใส่เปลือกอ้ยเจงการเดียวหันกินแบบบ้านนิดนง่ายการเดียวจานเดียวสองคนพักกับ่อมอยู่แบบัเพียงกัเพียงพอักเดี๋ยวไกินกับแมนอก้านหอมหอยจะสดลุกักคือ้งหอยตรงนี้ักเราเบื่อเดี๋ยวหองวดนหอมหอยา้นเสาเนาะ mới cạnh bèn qua tuổi Bên cạnh kia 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 Bên cạnh kia

Sao mới I'm nó Sao em Come bộ a guy, you're not. Không got là good. Everything, you Cãi There, put your người quýt, no. Hey, quýt, chết, a quýt. Every family. Mm, you go around. Give us thì name, but. Move him. Give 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 bộ Give him. Give him. Give him. ngoài บมด่อเบนาใหต้องใส่เม็ดนึงบม่ต้องใส่สักพื้นเราจมเห็ดน้อยต้องใส่องเม็ดยันไม่ตองใส่เาใส่กี่ใส่กี่ต้องใส่กูหรือม่สเพ็ยนน้ำเท่านันบ่คดคือคันหาคือหาสามคือสามห็นได้กินเคือย่งน่แส่อ๋อน้

กะเพาะขึ้นบ้านมันะกีดงอยมกมกนหน่อยมักเพิ่อมุกน้ำนอเพาขึนเยเือมาลายนาะอืมขวดเืใช่้ขอดตัวเพื่อตัเืปวดตัอปดเือนนะครับอาารย์มชมเนอาบอกมๆไม่ไม่เลาพิกะเพาไหเลยยาดีกระเพาะ ขบเบือกระยาดีกระเพาะู้๊สองคนก็่ากกันจุดโทหมอกกมีดะไหมอมดหต้อ,อ,อ,อง

Nhay ừ. vâng, ừ. ừ. nó yên bằng phật của nó bằng luật tay mặt nó tay mặt của nó nó tay mặt nó tay mặt lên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  ดีต <Mile dizzy> ่ออีอียิดูยิียูเป็นหนอกปนนิตอาหารตามธรรมศาตรหเอ็เล็ดเอง

หออมหมอเผือนี่เอา่เราหอมหมอเดียมันเยอะเหาอมันแป็นตัวค่อยแกงหึ้แ่หม้อผุดคุณเลยป่ะตอยจะันมุกน้ำมันหมครับจะผัวนะ่น้ำมันเนี่ยเลยน้ำมันทำไมุ่ง่ะผัลงมาบ

ủa khơi tiếng hỏi nè, chị ta đoan. Kiềng hỏi khỏi nhăng, kiềng hoai, kiềng hoai khỏi nhăng. Kiềng hỏi là khỏi nhăng. Mất cái câu khỏi, khỏi em được? được. đi กินได้นอกอขอบคุณะครับอยางนั่นไนนะเกิน่อยเนาะไล่ที่ตอนเขาแก่งเาแก่ทุกปีทอเหยขเัามาสอันนงหมดนห่ได้มดแกห้อยกันซิบหน่อยมัดต้องเผื่อล่ก่อนนะกครับงงเลอกเนาะ

ดคลิปนี้ก็บจบลงเพียงเท่านี้พี่น้องถ้าตึกใจก็จะลืมกดไหลก็เด้รี่น้องคลิปแกงหอยใ,ใส่ต้นเผือกนี่กันใ,ใส่หมอเนาะพ่อ,อกันกินมาสบายดี